สวัสดีครับอยู่ผมครับ GNX ครับผมวันนี้ก็ มา ฟาร์มนะครับผม ผมได้ปั้นตัวละครใหม่เพื่อมาฟาร์มเลยนะ เพราะว่าตัวละครที่ผมมีตอนนี้ก็คือมีแท้ง แล้วก็ อะไรนะสายดาบมีดเนาะที่เลเวลสูงนะครับอันนี้ผมก็เลยมาปั้นตัวฟาร์มนะ ซึ่งของที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ ยังเป็นของเก่าอยู่นะครับผม ก็คือ หอครบรอบ4ปีนะครับผมแล้วก็ชุด หมวกนะครับผม ยังเป็นของเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับผม เป็น เรียกง่ายว่าตอนนั้นใช้ M แค่ประมาณ 5M เองมั้ง จำไม่ผิดนะครับผม ประมาณ 5M ซื้อเซตนี้มานะครับผม ก็ มาเพื่อฟาร์มง่ายๆโง่ๆเนี่ยแหละครับ status นะครับ อัพ luck นะครับผม luck ล้วนๆนะครับ แล้วก็ skill สายดาบยังไม่ได้อัพนะ สายธนู อัพ ผมอัพแค่ตัวนี้ก่อนนะครับผม ยังไม่อัพแยกล่างนะ ดิ้นรนนะครับผมอัพ แค่นี้นะครับผม อัพ drop นะครับผม EXP แล้วก็ mana นะครับผม อันนี้ก็ สำหรับก็อัพอันนี้ นะครับ skill หอก ตอนนี้อัพ ได้ อันเดียวครับอันนี้ยัง Dragon Tooth ยังไม่อัพนะครับ นะครับ เรีย10อันนี้ลมกดยังไม่ได้อัพนะผม มีแค่นี้เลยนะ ซึ่งก็ มัน คอมโบมันกดแค่2อย่างเองนะ ซึ่งทำไมผมถึงปั้นแบบนี้นะครับผมเอาไว้บอทนะ ง่ายๆนะครับผมเอาไว้บอท นะครับผม เอาไว้บอทเลย ก่อนจะบอกก็ต้องลดเลือดก่อน อย่างนี้นะครับผม ก็กด ทึบ บึ้ม ตกแอร์ อันนี้ผมจะมาฟาร์มอันนี้เป็นประจำเลยครับผมคริสตัลปรสิตนะครับผม มันแพงกว่าคริสตัลฝันร้ายนะ มันเป็นคริสตัลที่ใช้ใน quest เลเวลเท่าไหร่เลเวล60นะครับผม แล้วก็มาฟาร์ม ทำ quest ของหมาด้วยนะ พวกแก๊งจาก หอรบ ใส่เอหายนะผม <laughs> เอาไว้เวลนะ ส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มตอน ช่วง ตีอะไรตีสามถึง6 โมงนะครับผม เพราะว่าช่วงนั้น ต่างมันเซิร์ฟ ต่างประเทศอะมีคนมาฟาร์มนะ มาฟาร์มเซิร์ฟหนึ่งเยอะ นะครับผม ผมก็เลยตั้ง bot ไว้ตอนนั้น แล้วถ้าหากว่าถามว่าทำไมถึง ไม่เล่นสายเวทนะเวทฟาร์มง่ายกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม มัน damage มันไม่สุดนะครับผม อันนี้มัน damage มันสุดกว่านะครับ แล้วก็ skill มันมีบางช่วงมันลีลาเยอะนะครับแล้วก็ตัวหอนี่มันหลบได้ อันนี้มอนมันน้อยนะ มันต้องมีคนฟาร์มมาเยอะๆนะครับผม มอนถึงจะเยอะ ตามนะ แล้วก็มาดูของที่เราต้องการเนาะ นี่ครับผมคริสตัลปรสิตครับผม ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่ 50K นะผม ราคาต่อหนึ่งกองนะ ร้อนเงินนะผม <laughs> ร้อนเงิน อยากจะเปลี่ยนของแล้วนะผม เกมนี้หา M ได้ด้วยตัวเองนะผม แล้วก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีอารมณ์ที่จะเวลตัวละครให้ขึ้น205เลยนะผมเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ วิญญาณลาปิสเลยนะครับผม นะ ฟาร์มง่ายๆครับผม จิ้มเข้าไป ตอนก่อนมันจะระเบิดก็ชาร์จ MP ครับผม จริงๆก็คือมันสายหอกมันฟาร์มได้เกือบทุกที่นะ แล้วเมื่อมันเลเวลสูงมากๆนะครับ มันก็ ตามหลักแล้ว damage ต่างๆ มันพึ่งแค่ STR เนาะ AG เนี่ยมันแค่เพิ่มความเร็วเฉยๆ มันก็เลย ดูเหมือนจะได้เปรียบมากกว่าสายเวทนะ แต่ถ้าช่วงต้นเกมนี้มันสู้ถ้าเลเวลยังน้อยอยู่มันยังสู้บอสสู้อะไรอย่างนี้ไม่ได้ เก่งกับมอน เป็นอาชีพ ที่เก่งกับมอนตอน เลเวลน้อย กระแทกติดคีทีเทีย 20,000 ถือว่าหรูนะ ไม่ติดคีก็ 7-8 พันละ คลิปของผมก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ